ทุกคนผมได้ไทโย อืมนี่ละนี่ละทุกคน ดวงมันจะมามันก็มาผมสุ่มตู้ไหนรู้ไหมตู้ล่างจ้ะตู้นี้จ้ะ ด้วยห้าตัวกาชาทุกคนคิดว่า อืม เออจะเป็นยังไงอ้าว my god ทุกคนผมได้มาแล้วผมดีใจมากดีใจแบบตื้นตันสุดๆเพราะว่าเราไม่ต้องลงทุนรูบี้เลยแม้แต่แม้แต่หนึ่งบี้เออทุกคนดีมากอาจจะเป็นแบบ เคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วที่เขาเรียกว่าไง ที่มีเอ่อที่มีตัวนั้นมาที่มีบอสมืดมาแล้วก็ผมก็เลยสุ่มไม่ได้ใช่ไหมละอุ้ยไม่มีกบแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนแต่ผมได้มาแล้วทุกคนตัวนี้ว้าย นี่ skill ต่างๆนี่ฮะ damage สี่สิบเท่านะมี buff reset skill ด้วย yes ผมได้มาแล้วใน collabo เดือนปีเดือนนี้ผมได้ครบทุกตัวที่เป็นตัวเก่ง คือแค่นี้ก็โอเคแล้วนะกันนะฮะทุกคน what เดี๋ยวเราไปเล่น พี วี พี กันสักหนึ่งแมตช์สองแมตช์ละกันเพราะว่าในไหนคลิปนี้ก็สุ่มเออเขาเรียกว่าไงอ่ะเปิดมาแบบไม่ได้ตั้งใจแล้วเพราะผมสุ่มมันได้เฉยเลยอาจจะเป็นตู้บั๊กหรือเปล่า คือไม่คิดว่ามันจะได้แต่มันก็ได้ทุกคนเออส่วนตัวของชิองนะฮะก็คือตัวเก่งอยู่เลยนะฮะตัวเป็นตัวเก่งเลยทุกคนเพราะว่า skill มันเหมือนข้ามแนวหลังด้วยแล้วก็ stun แม่นมากๆนะฮะทุกคนผมก็เลยบอกว่าชอบจริงๆในในเดือนนี้นะฮะอืม ก็สำหรับใครที่ สุ่มได้ก็ดีใจด้วยแล้วกันนะฮะทุกคนเอ้ย เห็นไหมเห็นไหม บอกได้เลยว่าบอกได้เลยว่าแบบเป็นอะไรที่ดีมากๆเป็นคุณค่าที่ผมคู่ควรอยู่แล้วเออกับตัวใหม่นะครับเอ้ย ยังไงยังไงทุกคนว่าไง <laughs> ทุกคนว่ามันเป็นสิ่งที่ เออทุกคนเห็นไหมผมมีดวงกับตัวกาชาจริงๆคือดวงดวงเดือนไหนมันจะได้มันก็ได้อะทุกคนเพราะว่าอย่างตัวของอ่าเรมกับเอมิเลียเนี่ยผมมันก็ได้มันมาโดยการสุ่มตัวกาชาแบบนี้แหละทุกคน แล้วก็เป็นตัวเก่งทั้งคู่ด้วยเมื่อก่อนนะฮะคือทีมเล่นง่ายขึ้นก็เพราะมันเลย ก็ในเดือนนี้ผมได้มันมาแล้วหนึ่งตัว ก็คงจะต้องปั้นปั้น max ทั้งสองตัวแน่นอนนะฮะทุกคนรอติดตามได้เลยเพราะว่าเป็นตัวที่เก่ง เออเป็นตัวที่เก่งมากๆผมชอบนะในเดือนนี้คือได้ตัวเก่งนะฮะแล้วก็ เราก็ค่อนข้างที่จะพอใจด้วยนะฮะเออเมื่อวานใครจบลีกแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะส่วนผมเนี่ยวันนี้วันที่สิบห้าแล้วก็คงเก็บรูบี้กันต่อไปนะในการที่เออเดี๋ยวเราไว้ไว้ไว้อ่าเดือนหน้าอาจจะเป็นแสงมืดใช่ไหมหรือเป็นตัวปกติ นี่แหละนะฮะทุกคนแล้วก็ต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะแล้วก็อ่ารูบี้ของผมเนี่ยต่อจากนี้ก็คงต้องเก็บใบแล้วแหละเพราะว่ามันไม่น่าจะมีเรนเจอร์อะไรให้ลุ้นแล้วคือถ้าจะสุ่มจริงๆก็อาจจะเป็นเกียร์นะฮะที่ที่ที่อยากได้อยู่นะครับ เออเอาตัวอะไรเอาเอาเอาโอ้โหโอ้โหโอ้โหฝั่งนู้นฝั่งนู้นยังไง คือดันมาสุดดันมาแบบ ยิ่งหลายหลายสิ่งเหลือเกิน ยิ่ง ปึ้งเออนี่เห็นไหมเขาก็ถึกนะฝั่งนู้นดูดูดูเขาถึกถึกดี แต่ว่าผมอาจจะแพ้เขาก็ได้เพราะว่าฝั่งนู้นคือเนี่ยเห็นไหม มันเจาะไม่เข้าแปลกๆยังไงไม่รู้นะฮะทุกคนนะอันแพ้แล้วแบบนี้ <laughs> ทุกคนโอ้โหเหลือแค่นี้เอง อ่ะเราเอามาตัดดูแล้วกัน ชูชะชูชะมาไหมมาไหมยิง skill สักหนึ่งแมตช์เออโอ้ยเห็นไหม เห็นไหมทีมเนี่ยเห็นไหมมันเล่นง่ายขึ้นจริงๆทุกคนถึงแม้ครั้งนี้จะไม่ชนะแต่ว่าทีมผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นง่ายขึ้นนะครับ อ่าโอเคไม่เป็นไรนะฮะ ครั้งนี้แพ้ไปก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผมดูจากทรงแล้วเนี่ยเกียร์เขาค่อนข้างที่จะโหดแน่นอนอืม เกียร์เขาค่อนข้างที่จะโหดแน่นอนเดี๋ยวให้เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูทีมนี้นิดนึง อ่าเดี๋ยวดูแป๊บนะครับโอ้โอ้โหทีมนี้ เกียร์คือถึงแม้จะเป็นเกียร์ที่แบบหกดาวแต่ว่าเป็นเกียร์หกดาวที่ เกียร์หกดาวที่จึ้งมากๆอ่าโอเคปิดท้ายคลิปด้วยทีมนี้แล้วกัน นะฮะอ่าอ่าโอเคสำหรับตัวของไทโยนะใครที่มีมีมาแล้วผมผมอยากให้ทุกคนแบบว่ามาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้หน่อยว่ามันเก่งไหมหรือยังไงเพราะว่าผมอะไม่ได้ค่อยดูรีวิวของช่องอื่นมากเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ ผมเนี่ยไม่ได้ติดตาม skill ของมันเท่าไหร่ผมเน้นใช้งานจริงๆนะฮะทุกคนว่า อ่ามัน มันใช้งานจริงเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูเพราะว่าเราเพราะว่าเราไม่ได้ไงเราเข้าไปดูเพื่ออะไรใช่ไหม เออหรือว่าหลายๆคนอาจจะเข้าไปดูเพื่อแบบเป็นแรงบันดาลใจอยากได้ตัวใหม่ตัวนี้ไปศึกษาข้อมูลเลยแต่ผมเนี่ยไม่ได้ไปดูซึ่งได้มาแล้วเดี๋ยวก็คงอาจจะแบบว่าแอบไปดูนิดนึงแล้วกันเพราะว่า ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะฮะทุกคนถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆแหละในเดือนนี้นะฮะเออ โอ้ฝั่งนู้นคือฆ่าไม่ตายเลยทุกคน ผมรู้สึกว่ามันยิง skill ไม่ได้เลยอะทุกคนฝั่งนู้นคือไม่ตาย ฝั่งนู้นรู้สึกว่าฝั่งนู้นไม่ตายนะฮะโอเค ปึ้งมีไหมโอ้น่าจะแพ้นะทุกคนครั้งนี้ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะขอบคุณทุกคนทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วกันนะฮะทุกคนวันนี้เล่น พี วี พี ก็ประมาณนี้เพราะว่าทีมอาจจะโหดๆนิดนึงเพราะเมื่อเมื่อวานเพิ่งปิดลีกนะฮะ อาจจะดูโหดๆนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะฮะทุกคนบ๊ายบาย